อากาศดีจ้าเพื่อนๆอากาศดีพาเที่ยว พาเลาะ Amsterdam ดูสิดูสิดูสิ ตอนนี้เอามือเอามือเอามือถือนะคะ <laughs> สวยๆตะวันกำลังส่องตาเลยพี่น้องเอ้ยกำลังตะวันกำลังส่องตาเลย เขาบอกว่าถือจังไดว่ามันจังบอน บอนเอียง บ่สั่นนะ บรรยากาศเนเธอร์แลนด์ คนกำลังอันอ่า เลิกงานกันจ้ะเพื่อนๆ อันนู้น สถานีรถไฟ ตึกนี้สวยว่าพี่น้องจ๋าเขาเพิ่งสร้างเสร็จได้ปีหนึ่งหรือสองปีได้เนี่ย ตึกใหม่ๆอยู่นะจ๊ะ ตึกใหม่ๆอยู่ พาเที่ยวพาเลาะ เลาะอยู่แถวแถวเดียวกันนี่แหละพี่น้องบ่มีหม่องไป <laughs> นั่งรถก็บ่เป็นว่าจะไปไปอั่นขัดความสะอาดซอยหลาน อันอยากไปอยู่ ปวดแขนแหม นี่เพิ่นสิพาไปเบิ่งอันอิหยัง อ่าเครื่องดูดฝุ่น ที่มินิมาร์ทจะไปหาซื้อเครื่องดูดฝุ่นจ้ะ ดูบรรยากาศเพื่อนๆจ้ะ แดดแดดร่มลมตก นึกว่าบ่หนาวแหมพี่น้องว้ายมาแล้วหนาวเฉยว่ะเพิ่นว่าบ่หนาวบ่หนาวเพิ่นว่า ดาแดดแดดส่องอยู่จ้ะแต่ว่ายังหนาวอยู่เนาะ ยังหนาวอยู่ อือฮึ บรรยากาศ เรือ เรือชมวิวก็มา ไอ้ตรงนี้คือ ที่ดื่มน้ำชาที่อะไรล่ะเขาเรียกอะไรนะภาษาไทย อ่า พวกไอ้ อืมภาษาไทยก็จะลืม <laughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋า ลืมภาษาไทยจ้ะ ที่ดื่มน้ำชา มือแม่ ไป โรงแรมตรงโรงแรมตรงนี้ว่าจะไปทำหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้ไปสักที ไปทำงานนะคะ ไม่ใช่ไปค้างนะ ไปทำงาน นะอากาศดีหน่อยเขาก็จะมานั่งเล่นอยู่ริมริมคลองนี่แหละเพื่อนๆ ทะเล ฮอลแลนด์เนี่ยอยู่ใต้ทะเลนะพี่น้อง อยู่ใต้ทะเลแต่ว่า เขื่อนที่เขากั้นไว้นะมันแข็งแรงเนาะ โอเคค่ะ ใกล้ถึงมินิมาร์ทแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ